วันนี้เราจะมารีวิวนะครับเอ่อกล้อง Panasonic ตัว น่าจะล่าสุดนะครับ ตัว DMC-Gm1 โอเค อันนี้ก็เป็นสีส้ม วันนี้จะมารีวิวเกี่ยวกับการใช้ Wifi Connect นะครับ ก็โอเค เริ่มกันที่ iPhone เดี๋ยวก่อนอืม เดี๋ยวก่อนนะ เข้ามาที่ App Store นะครับ เข้ามาที่ App Store แล้วก็ ชื่อ App ก็คือว่า Panasonic Image App แล้วก็พิมพ์ตามนี้เลย โอเค ก็เปิด App นะครับ เพิ่งอ๋อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ อืม อุ๊ปส์ ก่อนที่ ก่อนที่จะ connect ได้เนี่ย ก็คือเราต้องมาที่ setting Wifi อ๋อ แล้วก็ตัวตัวกล้องนะครับ กดตรงกลางที่เป็นคำว่าฟังก์ชันนี้ กดให้เป็น กดมาปุ๊บ จะมี new connection ให้เลือกที่ new connection อ่า new connection โอเค แล้วก็จะมีให้เลือกโหมด อ่า remote shooting and view playback on ที วี send image ว่าให้เลือกโหมดแรกเลยนะครับ อันแรกเข้าไป อ่า แล้วก็จะมี เอ่อ รหัส user กับ password โอเค ก็มาที่ iPhone มาที่ iPhone ก็จะมี อันนี้ก็คือชื่อของกล้องนะครับ ก็ใส่ password ตามไปเลย A หนึ่ง C A สาม A E B โอเค จอย เรียบร้อย อ่า พอมาดูตัวกล้องเนี่ย ตัวกล้องก็พอ connect เสร็จปุ๊บเนี่ย กล้องก็จะมาที่หน้านี้เลยทันที โอเค กลับมาที่ iPhone เนี่ย เราก็จะกลับเข้ามาที่ตัว App ของ Panasonic อ่า คราวนี้ก็จะ connect กับกล้องแล้วเรียบร้อย ตัว App นี้เนี่ยสามารถที่จะสั่งถ่ายรูป จาก กล้องได้เลย อ่า เห็นไหม สั่งถ่ายรูป สั่งถ่ายรูปจาก จากมือถือได้เลย นะครับ อ่า อย่างเช่น อ่า เราจะลองดู เช่น กดถ่าย ชึ้ง อ่า ถ่าย ลองดูว่ามีโหมดอะไรบ้าง อันนี้ เอ ไอ Lock เราสามารถที่จะ โฟกัส อ่า อันนี้ล็อกแสงใช่ไหม เซต ตึ้ง หรือว่า โหมดอะไรอีก เปลี่ยนโหมดได้เป็น Single หรือว่า Self อ่า ลองตั้งดูนะ ก็เวลาถ่าย อ่าดูที่กล้อง อ่า ตรงนี้ก็จะเคาน์ดาวน์ไปเรื่อยๆ สิบวิ อ่า เราก็สั่งใช้ iPhone สั่ง หรือว่า จะ อืม กด Record Video อ่า เรากดใช้ iPhone สั่ง อ่า นี่ก็ ขยับตามไปเรื่อยๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ การ สั่งงานด้วย iPhone สั่งงานสั่งงานการทำงาน แล้วก็เราจะมาดูวิธีการ transfer รูป จาก กล้องสู่ iPhone นะครับ ก็เข้าที่โหมด playback ได้เลย อ๋อ ตอนนี้อัดอยู่นะ เดี๋ยวก่อน ต้องยกเลิกอัดก่อน โอเค แล้วก็ โอเค เข้ามาที่สู่โหมด playback เพื่อที่จะดึงรูป เพื่อที่จะดึงรูปขึ้นมา โอเค เช่น อ่า ตอนนี้ก็มีรูปที่วันนี้ไปถ่ายกันมานะครับ อ่า เอา สมมุติว่าเอารูปไหนดี เอารูปนี้ เอาวิธีการเอารูปนะครับ ก็คือกดค้าง แล้วก็ เลื่อนมาทางฝั่งซ้าย ก็จะเป็นการเซฟรูปจากกล้อง เข้าสู่ iPhone เข้าสู่ Camera Roll อันนี้คือหนึ่งไฟล์ อ่า โอเค ในนี้ทำครั้งแรกมันก็ถามว่าให้เราสามารถ access เข้า Camera Roll ได้ไหม โอเค แต่ว่าถ้าถ้าเราจะเอาหลายรูปแล้วกดนี้ ปุ่มนี้นะครับ เราก็เลือก เลยหนึ่ง ไหนดี สอง สาม โอเค สมมุติสามรูป เราก็กดรูปสุดท้าย อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่า กดค้าง มันก็จะไป สามรูป หนึ่ง ทีละรูปนะครับ รูปที่สอง รูปที่สามนะครับ อ่า เสร็จแล้ว โอเค นี่ก็ เสร็จวิธีการนำรูปจาก กล้องเข้าสู่ Camera Roll ของ iPhone นะครับ เราก็จะมาดูรูป ที่ เมื่อกี้ อ่า เอาเข้ามาแล้ว นี่คือรูปที่เมื่อกี้เอามาดึงมาจากกล้องนะ โอเค โอเค จบรีวิวการใช้ Wifi Connect กับกล้อง Panasonic DMC-Gm1 ตัวนี้นะครับ ด้วยเลนส์ kit ที่แถมมากับเครื่องก็คือ สิบสอง สามห้า สิบสอง สามสอง โอเค ตอนการทำงานใช้ Wifi เนี่ย มันก็จะมีตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีฟ้า ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับ อ่า โอเค จบรีวิวครับ